ตีห้าเกือบหกโมงค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน พายุโนรู ไปหรือยังเนาะมาแบบรุนแรงมากเลยทั้งลมทั้งฝน
มานี่ละมานี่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 เน่เน่เน่อย่าไปเล่นปืนแล้วมีตะปูเลยนะมานี่มานี่
แก้วแก้วแก้วมานี่มานี่กินนี่มากินกล้วยนี่ เอ๊ะ อุตส่าห์เอามาให้ความอบอุ่นอยู่กับแม่แล้วยังอย่าดื้อสิ
เดี๋ยวให้ไปอยู่คนเดียวหรือเปล่า
เดี๋ยวไปอยู่กับพี่นพสองตัวแล้วหนาวนะ
สองเชือก
เอ้ยสองเชือกแล้วหนาวนะลูก มาอยู่กับป้าอยู่กับแม่จะได้ความอบอุ่นหน่อย แฉะไปหมดเลยค่ะช้างไม่ได้นอนแล้วพ่อดอยก็ไม่ได้นอนนะเนี่ย แฉะหมดเลย โนรูโนรูโอ้ยตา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 ยเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น เจอโรคระบาดแล้วยังมาเจอพายุเยอะขนาดนี้คือ ภาคอีสานสุรินทร์นี่ไม่ค่อยจะเจอน้ำท่วมเท่าไหร่นะ ปีที่แล้วก็ไม่ท่วมมาท่วมช่วงหลัง ตอนที่ข้าวจะเกี่ยวอะแค่นั้นเอง ปีนี้ท่วมจน หมดแล้ว
เห็นใจคนบ้านตะกลางเนาะ
อืม
เรามาอยู่บ้านเขาแต่ว่า เขาน่ะไม่เห็นเขาน้ำท่วมอ่ะ
บ้านแม่ต้อยไม่ท่วมนะคะแต่ว่าบ้านตะกลางท่วมหมดแล้วไม่มีใครได้ข้าวหรอกปีนี้ ดีนะดีนะพื้นที่ของโครงการน่ะอยู่ที่สูงอ่ะ ไม่งั้นพวกเราจะได้ขยายขยับช้างกันยังไงไม่รู้
โอ้สมัยตึกมัน
แก้ว ไปดึงพ่ออย่างอยู่เย้หนู
คนอยู่หน้าด้านเหมือนคนเอาแต่
กับบรรยากาศเช้าๆนี้นะคะ แม่ต้อยตื่นตั้งแต่ตีห้าอยู่ตื่นตั้งแต่ตีสี่อยู่แต่ว่ามันมืดมันไม่มีไฟพลังงานแสงอาทิตย์ไม่มีแดด ก็เลยแบบไม่ไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายไม่เป็นไร
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ไลฟ์ พี่ฟุกก็แฉะไปหมดเลยค่ะ อดทนหน่อยนะลูกพี่ฟุกเอ้ยอดทนหน่อย
อยู่ในร่มอยู่แม่
มีร่มอยู่อยู่ในร่มอยู่แต่ว่าพื้นมันแฉะมากเลย พี่ฟุกอยู่ในร่มอยู่นะคะพื้นแฉะต้อง มันเรา ทำบ้านเสร็จใหม่แล้วเราก็ ไม่คิดว่าจะมีพายุหนักขนาดนี้เราก็เลยไม่ได้หาดินมาใส่ไว้ก่อนนะคะ มันเหมือนเป็นการปรับดินใหม่อยู่ด้วยมันก็เลยแบบเละไปหมดเลย
ยังไม่อยู่ตัว เขาได้ร่มอยู่
ก็ได้ล่มอยู่
ได้ร่ม
แต่ว่าพื้น
เพราะว่าเมื่อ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 วานเขาปล่อยยาวเลยปล่อยออกเป็นว่าเลย เขา ทำอะไรก็ช่างเขาเถอะให้เขาได้
คือนอนกับพ่อรุนก็เปียกไปหมดเลย
ฮัลโหลไม่ได้กินแม่ดีไปหมดหรอ
พ่อเอาเก้าอี้มาก็เปียกหมดเลยนะ
แม่นบอก
ไม่มีเก้าอี้นั่งเลย
คนมีปาก
คืนแม่ต้อยก็นอนนี่นะคะ เต็นท์สนามค่ะ ดูบรรยากาศยามเช้าบ้านแก้วตาก็แล้วกันนะคะพี่ เอฟ ซี
นั่นโยนให้ลูกแม่เขาเอา ลูกโตไปขึ้น
ในวันที่รับกับพายุโนรู
ตายตาย
ลูกนี่ มีลูกมีหลานสอนลูกสอนหลานเด้อนี่
ขยัน
ที่ไหนมีโรคระบาด มาผมก็พายุ มันแรงๆเขาดอก ศาสตร์จะได้ศาสตร์สายศาสตร์ขวา พ่อปีนี้วางแผนเอาดินมาใส่อันนี้ใหม่เด้อ หืม
มันมีรถดิ้นยาวอยู่
ลองวางแผนใส่ดินใหม่ ใส่มันเป็นหรอ นี่เลย
มันมืดน้ำเฮ็ดอย่างอู้ไหม ออกมาเลยออกมาเลย
พี่มิ้นตื่นแล้วนะคะพี่มิ้น <laughs> พี่มิ้นนอนบ้านคนเดียวสงสัยยัง นอนไม่หลับแล้วมั้ง พ่อกับแม่มานอนนี่
ไม่มีพ่อไม่มีแม่เลย พากันเบิ่งขี่ถ่ายเบิ่งหลายบ่แต่ว่าจอยๆบ่บ่ได้บ่ได้อึดกินเลยขี่เป็นกองคอนโฟม
ป๊าด ว่าสั่งจอยๆจะได้ขี่จน กินจนขี้กองเยอะแยะเลย
พี่ปุ๊กมีโฮมอยู่ไหม เบิ่งลูกสาวนี่นะ
น้องแก้วก็กวนทั้งคืนค่ะ ดึงไม้มาเล่น
ดังไฟให้ก็บ่อันนี้กันนะ
ดึงไฟมาเล่น โอ้ยจะแม่น แม่เพชรกับหวงพี่นบกินแท้ฮะ พอด้อยนะ ย่านแต่น้องแก้วได้ลื่นเนาะ
ไม่ยืนตากฝนเลย
มายืนตากฝนแนมอยู่ค่อยแต่โยนดินใส่เวลาแก้วดื้อพ่อดอยมาคุมประพฤติน้องแก้วตานะคะพี่ เอฟ ซี แถวนี้มีแต่รอยดินพ่อดอยนะโยนใส่น้องแก้วอะ คุมความประพฤติน้องแก้วตานะพ่อดอย หันหน้ามาโยนดินใส่น้องแก้ว น้องแก้วก็วิ่งไปซุกแม่ บรรยากาศยามเช้าจะผลกระทบจากโนรูนะคะ พวกเรามาอยู่บ้าน หนีโนรูขึ้น ขึ้นมาอยู่บนบกนะคะ
มาอยู่กับแม่
มาให้ความอบอุ่นกับแม่ค่ะ สำหรับวันนี้แม่ต้อยขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า